ครับมีคนมาถามว่า เวลาที่เราเช่าซื้อรถนะครับโดยที่เราเนี่ยออกรถโดยใช้ชื่อของบุคคลอื่น เนื่องจากเราอาจจะมีเครดิตที่ไม่ดีหรือว่าเครดิตของเรา ยังไม่เพียงพอนะครับนะปรากฏว่าเราเป็นคนผ่อนนะครับแล้วก็เราก็เป็นคนใช้รถพอเราผ่อนหมดปุ๊บเราไปคุยกับคนที่ออกรถให้นะครับโดยใช้ชื่อเขาเนี่ยแต่เขาไม่ยอมโอนให้เรานะมันมีวิธีการแก้ไขยังไงนะ วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าวิธีการแก้ไขคือ1คือเบื้องต้นเนี่ยนะก่อนที่คุณเนี่ยจะให้ใครเป็นผู้เช่าซื้อให้คุณนะครับ นะคือใช้ชื่อเขาแทนในการออกรถเนี่ยนะคุณต้องไปทำบันทึกข้อตกลงเอาไว้ก่อนนะทำไว้2คนนะครับระหว่าง ผู้เช่าซื้อกับคุณนะครับนะโดยระบุว่า เป็นชื่อคุณเลยข้าพเจ้า นะเป็นผู้ผ่อนรถโดยใช้ชื่อของนายกอไก่สมมุตินะครับนะเป็นผู้ออกรถให้นะครับนะ เมื่อข้าพเจ้าเนี่ยผ่อนครบถ้วนแล้วเนี่ยนะให้นายกอไก่เนี่ยโอนกรรมสิทธิ์รถคันดังกล่าวเป็นชื่อของข้าพเจ้า หากนายกอไก่ไม่ยอมโอนกรรมสิทธิ์ เป็นชื่อของข้าพเจ้า ยินดีให้ข้าพเจ้าฟ้องร้องดำเนินคดี ทั้งทางแพ่งและอาญาได้ทันที คุณทำบันทึกข้อตกลงอันนี้ไว้นะครับนะมันก็จะมีผลในทางกฎหมายว่าเมื่อเราผ่อนครบแล้วเนี่ย ทางนายกอไก่ไม่ยอมโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อเรานะครับอันนี้เราสามารถเอาบันทึกตัวนี้ไปยื่นฟ้องเขาได้นะครับต่อศาลนะครับนะหรือมีอีกกรณีหนึ่งซึ่งแยบยลกว่านี้ คือกรณีที่ว่า เมื่อเราเนี่ยนะ ให้ใช้ชื่อนายกอไก่เนี่ยเป็นคนเช่าซื้อให้นะครับแล้วเราเป็นคนผ่อนนะครับพอผ่อนครบปุ๊บปรากฏว่านายกอไก่เนี่ยไม่ยอมโอนมาเป็นชื่อเราแล้วก็ไม่ได้มีการทำบันทึกอย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับนะไม่มีการทำบันทึกก่อนที่จะทำสัญญาเช่าซื้อเลยนะมันมีวิธีการแก้ไขอยู่อย่างหนึ่งคือคุณอาจจะต้องให้ทนายความเนี่ยยื่นฟ้องนะครับในฐานะตัวการตัวแทนนะครับนะโดยที่คุณต้องเก็บหลักฐานพวกสลิปในการผ่อนรถ นะครับเก็บสลิปหลักฐานเลยผ่อนตั้งแต่งวดหนึ่งจนถึงงวดสุดท้ายเนี่ยคุณเก็บสลิปเอาไว้เลยนะครับนะหรือคุณไปขอ statement จากทางไฟแนนซ์ก็ได้สมมุติว่าคุณโอนจากบัญชีของคุณเนี่ยนะทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเลยโอนเข้าธนาคารนะครับหรือโอนเข้าไฟแนนซ์เพื่อผ่อนรถนะครับนะคุณใช้ชื่อบัญชีของคุณเนี่ยนะครับโอนผ่านจากธนาคารของคุณไปที่ ธนาคารของไฟแนนซ์นะครับนะเนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานในการเอาไปพิสูจน์กับศาลได้ว่าคุณได้ให้นายกอไก่เป็นตัวแทนนะครับคุณเป็นตัวการนะครับในการให้ตัวแทนเนี่ย เป็นผู้เช่าซื้อให้ปรากฏว่าเมื่อผ่อนครบแล้วเนี่ยนะคุณจ่ายไฟแนนซ์ครบ นายกอไก่ในฐานะตัวแทนไม่ยอมโอนมาเป็นชื่อคุณนะครับนะอันนี้ก็สามารถฟ้องได้เหมือนกันนะครับนะมีคนเคยฟ้องนะครับแล้วก็ชนะคดีด้วยนะครับศาลก็พิพากษานะครับ ให้คนที่ฟ้องเนี่ยครับชนะคดีแล้วก็เอาคำพิพากษาเนี่ยไปจดทะเบียนโอนนะครับนะเป็นการแสดงเจตนาแทนเจตนาของนายกอไก่นะครับคือการโอนกลับคืนมาสู่เจ้าของที่แท้จริง ที่ผ่อนรถนะครับนะ ใช้วิธีการนี้ครับแล้วคุณจะปลอดภัยจากการเช่าซื้อรถนะครับนะสำหรับคนที่มีปัญหานะครับนะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับนะโดยผมเนี่ยจะสามารถตอบให้คุณได้เท่าที่จำเป็นนะครับนะแต่ถ้าใครอยากจะสมัครสมาชิกก็เข้ามาทักสอบถามผมได้ครับสมาชิกกลุ่มแก้หนี้นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับนะมีคลิปดีๆ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาพูดอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ